โอเคกันนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับผม TOPTV CH เอาละนะครับผมทำไมผมไม่ได้รูทเครื่องนะครับผมก็คือของผมมันเป็น Android อะไรเนี่ยตัวนี้ป๊อปนี่แหละ ก็คือมันเป็นเวอร์ชันของมันนะครับผม 5.0 นะครับนะถ้าไม่เชื่อผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับนะที่รูปภาพที่เอ้ยไม่ใช่ที่รูปภาพสิวิดีโอที่ผมทำตัดต่อเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมลากอย่างเนี้ยดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับเนี่ยนะเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็ไปเข้าตัวเครื่องของผมเลยตั้งค่า ว่าเวอร์ชันมันเท่าไหร่เข้าไปเลย นี่ครับสไตล์8.10 80เวอร์ชันนะครับผมนะ 5.0 นะครับ มันก็ไม่ได้รูทนะครับเวอร์ชันของเครื่องมีแค่นี้แหละนะครับส่วนประกอบของมันก็ใช้ดี ส่วนแอปนี้ใช้อะไรวะ <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> ชื่ออะไรวะ โปโปเนี่ยอิเล็กโปมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ ช่างมันเถอะ เอาล่ะนะครับ ใครอยากจะดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กัน เฮ้ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กันดาวน์โหลด แต่ว่ามันก็ต้องรูทด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครื่องรูทไม่ให้ คุณก็รอ 5 วิแล้วคุณก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณก็เปิดเน็ตกันด้วยนะครับ มันก็จะรูทนะครับ ถ้าไม่รูท ถ้ารูทได้ก็ขอบคุณมาก ขั้นรูทไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับนะ ก็เป็นนำโทรศัพท์ของคุณนะครับนะเอาละก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยสำคัญมากเลยครับผมก็คือกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะ สวัสดีครับ เย่
กดไลค์กันด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ